มาค่ะ วันนี้จะพามาดูสต็อกรุ่นที่ขายดีที่สุดของเรากับ Toyota Camry ที่นี่ Camry เราไม่น้อยหน้าใครแน่นอน ไม่ว่าจะ 2.0 จะไฮบริดมีทั้ง 2 แบบให้เลือกกันอย่างเยอะมากนะคะ ตอนนี้เรามีมาให้ดูกันถึง 9 คัน การันตีไม่มีชนหนักน้ำท่วมแน่นอน มีรับประกันจากศูนย์ Toyota Sure และที่สำคัญฟรีดาวน์ได้ไมล์น้อยโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะ มาเริ่มกันที่คันแรกกันเลย การันตีว่าถูกที่สุดในตลาดกับราคา 559,000 ได้ Camry 2.0 G ปี 18 เลยนะ สีดำสวยๆ แบบนี้ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 300,000 ไมล์ดูเยอะนิดนึงนะคะ แต่การันตีโครงสร้างเลยน็อตเดิมทั้งคัน ใครไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์นะคะ อยากได้รถสภาพเดิมๆ ไปใช้นี่คันนี้ตอบโจทย์มากๆ ไม่มีคันไหนถูกกว่านี้แล้ว ถัดมาปีใหม่ขึ้นได้ไมล์น้อยลง ไมล์เหลือแค่ 170,000 คันนี้ได้สีขาวสีขายดี ใครอยากได้สีนี้รีบจองเลยนะคะ ได้ปี 19 สีสวยๆ แบบนี้ราคาแค่ 659,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นแค่ประมาณ 11,000 เท่านั้นเอง ทั้ง 2 คันนี้ภายในจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ส่วนถ้าใครอยากได้ภายในสีเบจสวยๆ หรูๆ นะคะ ต้องคันนี้เลย คันนี้ภายนอกจะเป็นสี Phantom Brown นะคะ ได้ปี 20 ปีใหม่ขึ้นไปอีก ไมล์น้อยลงกว่าเดิมอีกเหลือแค่ 150,000 กิโลเท่านั้น คันนี้ราคาขยับงบเพิ่มขึ้นมาจากคันก่อนหน้านี้ 40,000 เป็น 699,000 บาทนะคะ ผ่อนประมาณ 13,000 เท่านั้น ได้ภายในสวยๆ แบบนี้ไปเลย ถัดมาหลังจากนี้จะเป็นโซนไฮบริดทั้งหมดแล้วนะคะ ใครสายประหยัดน้ำมันต้องมาทางนี้เลย แบตเตอรี่ไฮบริดเราไม่ต้องเสียบปลั๊กเหมือนรถไฟฟ้าด้วยนะคะ แบตเตอรี่ไฮบริดรับประกัน 10 ปี ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ไม่จำกัดระยะทาง นับตั้งแต่ปีผลิตทั้ง 5 คันนี้ 1 2 3 4 5 5 คันนี้เป็นปี 19 ทั้งหมด เพราะงั้นแบตไฮบริดจะรับประกันถึงปี 2029 ทั้ง 5 คันนี้เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะคะ ตัวพรีเมียมเบาะหลังปรับไฟฟ้าได้ เดี๋ยวเรื่องออปชั่นว่าความแตกต่างระหว่างพรีเมียมกับไม่พรีเมียมกับ 2.0 แตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันทีหลังเนาะ ตอนนี้พามาดูคันแรกกันก่อนเลยค่ะนี่คันนี้ มาที่คันแรกกันเลย คันนี้ได้สี graphite metallic นะคะ จะเป็นสีน้ำตาลเทาๆ สวยนะคะ ดูดีไม่ชาติตระกูล แล้วภายในนี้ได้เป็นสีเบจ สีเบาะภายในจะขึ้นอยู่กับสีภายนอกนะคะ ตัว Camry นี้ คันนี้เป็นไฮบริดพรีเมียมตัวท็อปสุดเลย เลขไมล์คันนี้ 250,000 ดูเยอะนิดนึง แต่ว่าเป็นรถบ้านมือเดียวแล้วโครงสร้างเดิมไม่มีชน มีคลิป ตอนซื้อเข้าอยู่นะคะ ลูกค้าคนเดิมแจ้งว่าเช็คศูนย์ทุกหมื่นเลย ใครสนใจอยากดูคลิปตอนซื้อเข้าทักมาได้เลยนะคะ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 739,000 ผ่อนประมาณ 13,000 14,000 นะคะ สบายๆเลยคันนี้ ใครอยากได้สีคลาสสิกนะ สีดำหรู คันนี้ภายนอกสีดำภายในสีดำ ได้ตัวพรีเมียมเหมือนกันปี 19 ราคาขยับขึ้นมา 799,000 พอเลขไมล์น้อยลงนะคะ แสนกว่าๆทางมาทางนี้เลย ทั้ง 3 คันนี้ราคาเท่ากัน 829,000 บาทนะคะ ต่างกันที่เลขไมล์แต่ละคันทุกคันก็คือเลขไมล์แสนกว่าๆหมดเลยนะคะ ภายนอกจะเป็นสีดำสีขาวสีดำแล้วก็ภายในจะเป็นสีดำทั้งหมด แอบกระซิบบอกนิดนึงนะสีขาวคนนี้มีคนจับจองแล้วนะคะ คนสนใจเยอะสีนี้ แต่ว่ายังมีสีขาวคันด้านนู้นอีกคันนึงนะคะ ถ้าใครสนใจมาถัดมามาดูคันสุดท้ายกัน คันนี้ minor change แล้ว เป็นปี 2022 ใหม่ที่สุดเลย คันนี้ป้ายแดง1.6 ล้านเลยนะคะ เป็นตัว Camry Hybrid Premium เป็นตัวรองท็อปนะคะ คันนี้มีหลังคาสลูปเหมือนกันแค่เบาะหลังปรับไฟฟ้าไม่ได้ เดี๋ยวเรื่องออปชันเดี๋ยวเรามาอธิบายอีกทีหนึ่งตัว minor change นี้หน้ากระจังเขาจะไม่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไฟท้ายเป็น Full LED แล้ว ออปชันต่างกันเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ต่างกันเยอะ บอดี้โครงสร้างเดิมระบบเครื่องยนต์ไฮบริดประหยัดน้ำมันเท่ากันประมาณ 20 กิโลลิตรเลย ราคาคันนี้อยู่ที่ 999,000 นะคะ ไม่ถึงล้านจากป้ายแดง1.6 ล้านหายมาเกือบครึ่งเลยนะคะ ผ่อนแค่ประมาณ 18,000 เท่านั้น สวยๆ เลยคันนี้ปีใหม่มากปี 22ใครยังตัดสินใจไม่ได้ลังเลระหว่าง 2.0D หรือไฮบริดดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูกันข้อแตกต่างระหว่าง 2 รุ่นนี้กันค่ะ มาดูข้อแตกต่างระหว่างตัว 2.0 น้ำมันกับตัวไฮบริดกันนะคะ ข้อแรกเลยคือดีไซน์ สังเกตง่ายๆนะคะ โลโก้โตโยต้าตัวไฮบริดจะมีสีฟ้าอยู่ในโลโก้นะคะ แต่ตัว 2.0 น้ำมันจะไม่มีเนาะ และถัดมาคือล้อตัวไฮบริดจะได้เป็นขอบ 17 นะคะ ส่วนตัวน้ำมันจะได้เป็นขอบ 16 จะเล็กกว่ากันนิดนึง มา ส่วนภายนอกนะคะที่เหลือเหมือนกันหมด เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างว่าด้านในจะแตกต่างกันยังไงนะคะ ภายในคอนโซลตัวนี้นะคะ จะดีไซน์เป็น piano black นะคะสำหรับตัว 2.0 ลายไม้ตัวนี้ก็จะเป็นสีออกไม้ๆเข้มๆนะคะ ในขณะที่ตัวไฮบริดเนี่ยจะเป็นลาย Onyx Ornament นะคะ เป็นลายสีเงินหรูมากชอบมาก ที่ออปชันบ้างนะคะ นอกจากตัวลายไม้ตัวนี้เนาะ อันนี้จะมีระบบเป่าลมเบาะคู่หน้านะคะ ซึ่งในตัว 2.0 ตัวนี้จะไม่มี แล้วก็ระบบป้องกันภัยก่อนการชน ระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลน พวกระบบป้องกันภัยพวกนี้จะมีแค่ในตัวไฮบริดเท่านั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยตัวไฮบริดจะมีหลังคาซันรูฟมาให้นะ ตัวนี้หรูหรามาก จะมีทั้งตัวรองท็อปและตัวท็อปนะคะ อันนี้ แล้วก็จะมีตัว HUD ก็คือตัวแสดงผลเวลาเราต้องนั่งอยู่ตรงนี้เท่านั้นนะคะ เราถึงจะมองเห็นว่ากิโลเมตรตอนนี้เราขับไปกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว จะแสดงผลตรงหน้าจอกระจกตรงนี้เลย แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าหลายคนชอบนะคะ คือเป็น Dynamic Radar Cruise Control ระบบช่วยขับอัตโนมัติ เขาจะปรับความเร็ว เทียบระยะกับคันหน้าเลยค่ะ คันหน้าเบรกปุ๊บเราก็จะเบรกตามเครื่องเสียงคันไฮบริดจะได้เป็น JBL รอบคัน ซึ่งได้แค่เฉพาะตัวท็อปเท่านั้นด้วยนะคะ ถัดมาออปชันตัวเด็ดตัวสุดท้ายของตัวท็อปนะคะ คือปุ่ม control ด้านหลังที่วางแขนด้านหลังตัวนี้เลย สามารถเพิ่มลดอุณหภูมิเสียงเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็เบาะสามารถปรับไฟฟ้าได้ ซึ่งจะสบายมากสำหรับคนด้านหลังนะคะ และม่านหลังไฟฟ้าปรับได้จากตัวนี้เลย โอเค ถัดมาที่ประเด็นสำคัญในการตัดสินใจเลือกระหว่าง 2.0 กับไฮบริดเลยนะคะ คือเครื่องยนต์ คันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 เบนซินล้วนนะคะ จะกินน้ำมันประมาณ 15 กิโลลิตรเนาะต่อลิตร ส่วนตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.5 ไฮบริด ถึงแม้เครื่องยนต์จะเยอะกว่านะคะ แต่เป็นระบบไฮบริด ตัวนี้จะประหยัดน้ำมันถึงประมาณ 20 กิโลลิตรเลย ขึ้นอยู่กับเท้าเราเหยียบด้วยนะคะ 20 กิโลลิตรจะบวกลบเนาะ ตัวนี้ จะประหยัดมากๆ ส่วนตัวมาก็ใช้ไฮบริดอยู่นะคะ ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่าที่สุดแล้ว Camry Hybrid เนี่ยไม่จุกจิกเลย เป็นทางเลือกอันดับต้นๆของลูกค้าหลายคนเลยนะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ Camry Hybrid แบตเตอรี่ไฮบริดตัวนี้รับประกัน 10 ปีนะตั้งแต่ปีผลิตนะคะ ไม่จำกัดจำนวนครั้งไม่จำกัดระยะทาง และที่สำคัญคือหลังจากแบตหมด warranty ไปแล้วนะคะ ราคาแบตลูกหนึ่งก็ไม่ถึงแสนนะคะ แค่ประมาณ 80,000 บวกลบเท่านั้น หรือว่าเดี๋ยวนี้เขาจะมีการลักษณะการซ่อมเป็นโมดูลเป็นเซลล์นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนยกลูกก็ได้ราคาก็จะยิ่งประหยัดลงไปอีก ดีกว่ารถไฟฟ้าเยอะนะคะ ไม่ต้องเสียปลั๊กไม่ต้องกังวลว่าถ้าเอ๊ะระบบแบตไฮบริดเสีย เราจะยังวิ่งด้วยระบบน้ำมันต่อได้ไหมอันนี้ตอบเลยว่าได้นะคะ สรุปแล้วนะคะ ถ้าใครยังตัดสินใจเลือกไม่ได้ แนะนำว่าลองมาทดลองขับหน้าร้านได้ค่ะ เพราะว่าลักษณะการขับขี่อัตราเร่งเบรกความเงียบด้านในนะคะไฮบริดก็จะเงียบกว่าตัว 2.0 นะคะ ลองมาขับที่หน้าร้านได้หน้าร้านเราอยู่ที่ตลิ่งชันนะคะ ติดกับสน.ตลิ่งชันเลยถนนบรมราชชนนีเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ9โมงถึง6โมงเย็นหรือมาหลัง6โมงเราก็อยู่รอได้นะคะ แจ้งมาล่วงหน้าอย่าเทกันก็พอ โอเค หากท่านใดกำลังมองหา Camry นะ ที่เรามีมากมายที่ทุกท่านเห็นนะคะ ตอนนี้มีอยู่ถึง 9 คันแอบกระซิบบอกว่าติดจองมาแล้ว 2 คันนะคะ ใครสนใจอย่ารอช้าเลยนะคะทุกคันของเรามีใบเซอร์การันตีโครงสร้างรับรองว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.49 ออกได้ทุกอาชีพมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งมอบรถถึงบ้าน ใครสนใจรีบทักมาเลยค่ะ 0937465665 MB Car ตลิ่งชันค่ะ